เล่นตลกด้วยครับ
อ๋อเล่นตลกด้วย
ครับผม
อยู่คณะอะไร
ทองก้อนครับพี่ทองก้อนครับผม
ทองก้อนนานาชาติ
อ๋อทำไมไปเล่นตลกได้
มีเพื่อนคนหนึ่งที่นำบัตรให้พี่กรณ์
ครับ
อืม
บอกแล้วก็พี่กรณ์โทรหาผมแล้วบอกว่าอยากไปเล่นตลกไหม
อืม
คำตลกก็ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรตลกเป็นยังไงเขาก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้
อ่า อ่า
อ๋อ
ผมก็ตอนนั้นไม่รู้ว่าพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งพูดภาษาไทยก็ไม่เก่งเหมือนกันเลยแล้วก็
อืมอ่า อ่าอ่า
บอกว่ามาที่ลาดพร้าวเดี๋ยวเจอกัน
อืม
แล้วก็ไปเจอกันคุยแป๊บเดียวบอกว่านั่งรถไปเลยผมบอกว่าไปไหนครับบอกว่าเอ้ยตัวเองร้องเพลงได้ผมบอกว่าได้ครับ
อืม อืม
เขาบอกว่าไปไปสุราษฎร์ธานี
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนัดเจอที่ลาดพร้าว
อ๋อ ครับผม
คุยกันแป๊บเดียวไปสุราษฎร์ธานี
ครับผม
ไป แล้วเราไปไหม
อืมผมไม่รู้สุราษฎร์ธานีอยู่ที่ไหนจริงๆ
แล้วเราก็ไปกับเขาเหรอ
แล้วไปป่ะ
ไปครับ
ไปป่ะไปวันนั้นเลย
ครับ แล้วก็โทรหาแฟนบอกว่าเดี๋ยวไปเล่นตลกนะแล้วก็แฟนก็ฮ่าฮ่าแบบนี้เลยแล้วบอกว่าเอ้ยเราถามว่าไปไหนผมบอกว่าไปสุราษฎร์ธานี
อ่า อ่า
บอกว่าวันนี้เหรอผมบอกว่าวันนี้ครับ
อ่า อ่า
บอกว่าไปก็ไม่กลับอีกนะผมบอกว่าทำไมครับบอกว่ากลางคืนคุณไปสุราษฎร์ธานีประมาณสิบสองชั่วโมงแล้วก็กลางคืนไม่กลับบ้านเหรอผมบอกว่าไม่กลับครับแล้วก็ทำอะไรดีไม่
อ่า อ่าอ่า
เออ
รู้
เออแล้วไงไปไปถึงสุราษฎร์แล้ว
ไปถึงสุราษฎร์แล้วก็ขึ้นเวทีเลย
เออ
ไปถึงที่นู่นขึ้นเวทีร้องเพลงแป๊บเดียวแล้วก็นั่งรถอีกกลับมากรุงเทพเลยครับ
เออ เออ
วันนั้น
วัน
เยี่ยม
ได้ตังค์เท่าไหร่ครั้งแรกอ่ะ
สิบสองชั่วโมงนั่งรถไปกลับเนี่ย
อ่า
ได้ สองพันห้าร้อย ครับ
โอ้
อ๋อ เยอะไหมเยอะไหมตอนนั้นเยอะไหม
ครับเยอะครับ
โอ้
ถือว่าเยอะนะฮะตรงนี้
เยอะ ครับ
happy ไหม
ครับผม happy กินกินอาหารอร่อยแล้วก
อ่า
อ๋อ
็ดีมากเลย
แล้วก็เอาเงิน สองพันห้าร้อย ไปกินอาหารอร่อยกลับมาบ้านไม่เหลือให้เมียเลย
ใช่ครับ
แสดงว่าแฟนแสดงว่า
ภรรยาเป็นคนอะไร
เป็นคนเหนือครับ
แฟน อ้าวคนเหนือ
คนเนื้อเป็นคนเนื้อเหรอแฟนเป็นคนเนื้อ
ครับผมครับครับ
เหนือเหนือเหนือ
ครับผม
คนเหนือ คนเหนือ
แล้วเราไปจีบเขายังไง
เอ่อเจอกันที่มหาลัยครับ
อ่า
อ่า
อ๋อเขาเรียนที่นี่
เขามาเรียนภาษาเหรอ
เอ่อไม่ใช่ครับเขาเรียนปริญญาโทผมเรียนปริญญาตรีครับแล้ว
อ่า
อ่า
ก็ผมไปถ่ายรูปให้เขาตอนที่เขาจบเรียน
อ่า อ่าฮะ
อ่า
อ่าฮะ
เอ่อเป็นจ็อบไปทำงานเป็นจ็อบ
เป็นจ็อบเป็น
อ่ารับจ็อบ
ครับครับ
จ็อบ
อ่า
ผมแล้วก็เอ่อชอบเขาแต่บอกเขาไม่ได้เขามากับพ่อแม่ครอบครัว ครอบครัวพ่อเขา
คือเราเขาให้ถ่ายรูปเราก็
อ่า อ่า
ครับผม
รับจ้างถ่ายรูป
อ่า
ครับผม
แต่ใจอะชอบเขา
อ่าแล้วไง อ่าแล้ว
ครับผม
แล้ว
เราทำไงจะให้ไปรู้จักเขาอ่ะ
เอ่อไปกินเหล้ากับพ่อเขา
ไปกินเหล้าพ่อเขาได้ยังไง
โคตรแสบ
อ่า
โคตรแสบ
เออ
ใช่ครับ
เรากลัวพ่อไปกินเหล้ากับพ่อเขาเลย
ครับผม
อ่า
เออแล้วไงต่อ
พอพอเริ่มกึ่มได้ที่แล้ว
แล้วกอดคอพ่อเออ
แล้ว
แล้วไงต่อ
แล้วไง
แล้ว
แซม
พูดไม่ได้ว่าผมชอบลูกเขาแล้วก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนคุยกันไปก่อนเลยประมาณสักปีนึงเราบอกว่า
ชอบลูกเขา อ่า อ่า ปีหนึ่ง
ผมชอบลูกสาวคุณนะครับเขาบอกว่าผมคิดว่าคุณเป็นลูกชายผม
อ่า
อืม
แต่ผมบอกว่าพยายามเป็นลูกเขยได้ไหมครับ
อ่
แล้วไงเขาตอบว่า
พ่อว่าไง
ที่แรกเขาบอกว่าไม่ได้
อ่า
อืมคุณไม่มีเงินขนาดนั้น
ไม่มีเงิน
ไม่มีเงิน
เออ
อ่าไม่
เออ
แล้วผมบอกว่าผมตัวแค่นี้ไม่ใช่เป็นคนไทยแต่รักคนไทยมาก
อืม อ่า
อืม
แล้วก็ พ่อเฟนใจใหญ่มากเป็นคนดีมาก
อ่า ครับ
เลยอันนั้นช่วยผมด้วยถึงเรียนจบ
อืม
อ่า
อ่า
แล้วก็ขนาดส่งเงินให้เรียนเขาช่วยผมด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็ประมาณสักปีหนึ่งผมเรียนจบก็เขาบอกว่าอนุญาตที่จะแต่งงานด้วยกัน
อืม
อ่าย้ายให้แต่งงานด้วยกัน
อ๋อ
ครับผมเรียนจบแล้วก็เขาให้
โอเค
อ่
อนุญาต
อ่
า
อ๋อเพราะตอนนั้นยังเรียนอยู่ไม่มีเงิน
า
เออแล้วเขา
ครับ
อ๋อ
อุตส่าห์ช่วยสนับสนุนส่งเสียให้เรียนจบด้วย
นะฮะ
ครับ
คุณพ่อดีจังเลยอ่ะ
เออ
แล้วไปทำยังไงถึงพ่อเขาถึงส่งเราเรียนจบอะแซม
ไปร้องเพลงให้เขาฟัง
เอ่อ
จริงจังแค่ไหน
จริงๆนั่งกินเหล้าด้วยกันแล้วก็ร้องเพลงแบบนี้แหละเขาเขาชอบผม
อ่า อ่า
เขาชอบ
เลย